คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆนะครับที่จะมาช่วยเปลี่ยนลุคเบาะรถยนต์เดิมๆของคุณนั้นให้ดูดีมากยิ่งขึ้นครับและที่สำคัญช่วยถนอมเบาะรถของคุณด้วยกับชุดหุ้มเบาะรถยนต์ COSMO ครับเขาบอกว่าป้องกันรอยขีดข่วนเดี๋ยวผมจะใช้กุญแจแบบนี้นะฮะไม่มีรอยเลยใช่ไหมครับผมหรือจะเป็นของหนักๆแบบ นี้ครับผมไม่เป็นรอยเหมือนกันครับสามารถติดตั้งง่ายๆด้วยตัวคุณเองนะครับมีคุณเลือกถึงสามสีสามสไตล์ด้วยกันทั้งสีดำนะครับตัดด้วยขอบเส้นสีแดงครับสไตล์แบบสปอร์ตหรือจะเป็นสีน้ำตาลนะครับตัดด้วยขอบเส้นสีขาวดูด้วยความแบบรู้สึกเท่และก็คลาสสิกและยังมีสีครีมครับตัดด้วยขอบเส้นสีน้ำตาลครับดูหรูหราพิเศษสุดๆเราแถมฟรีครับกับหมอนรองคอสองใบและหมอนรองหลังอีกสองใบด้วยกันครับและก็เป็นสีเดียวกับเบาะที่คุณซื้อไปแน่นอนรวมมูลค่าทั้งหมดแล้ว สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับแต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า